สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานข่าวในส่วนของการสรุปภาวะการลงทุนทั้งในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า เซ็ต Index ประจำเช้าวันศุกร์ ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีบรรณาธิการฝ่ายข่าวเศรษฐกิจและสังคมต่างประเทศและในประเทศสำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7NEWS โดยราคายางแผ่นรมควันชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนกรกฎาคมของปี สองพันสิบสี่ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ระดับ แปดสิบแปด บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมที่ยังคงเบาบางณระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก คู่สัญญา โดยราคายางก็ปรับตัวสูงขึ้นมาต่อเนื่อง สอดคล้องกับราคายางแผ่นดิบและราคายางแผ่นรมควันที่ตลาดกลางยางพาราสงขลาที่ปรับตัวสูงขึ้นในทิศทางเดียวกันกับตลาดล่วงหน้าโตเกียวที่ได้ปรับตัวสูงขึ้นเหนือระดับ สองร้อยแปดสิบ เยน เพราะว่าได้แรงหนุนจากมุมมองที่เป็นบวกว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกนั้นจะช่วยหนุนอุปสงค์ยางให้ฟื้นตัวขึ้น ตามไปตาม ตามเศรษฐกิจโลกที่ขยายตัว แต่อย่างไรก็ตามราคายางในระยะนี้ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่จำกัด เพราะว่ามีแรงกดดันจากนักลงทุนเนี่ยวิตกกังวลว่าการบรรลุข้อตกลงด้านการคลังในสภาคองเกรสของสหรัฐนั้นอาจจะทำให้ธนาคารสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ย ตัดสินใจปรับลดขนาดมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี ลงในเร็วๆนี้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการสรุปภาวะการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยดัชนีหุ้นไทยเย็นวานนี้ปิดตลาดตอนเย็นที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหกจุดสองหนึ่ง จุด ลดลง สิบสามจุดหนึ่งสี่ จุด มูลค่าการซื้อขายโดยรวม สองหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบแปด ล้านบาท ดัชนีหุ้นไทยเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวในแดนลบตลอดทั้งวันโดยแตะจุดสูงสุดของวันที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปดจุดสี่สอง จุด แล้วก็แตะจุดต่ำสุดของวันที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์เก้า จุด หลักทรัพย์ที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หลักทรัพย์ เปลี่ยนแปลงลดลง สี่ร้อยแปดสิบหก หลักหลักทรัพย์ และหลักทรัพย์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หลักทรัพย์ ด้านตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นั้นก็ปรับตัวลงในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชียที่อยู่ในแดนลบกันส่วนใหญ่หลังจากที่มีความกังวลกับเรื่องเดิมๆก็คือการลดขนาด คิว อี ซึ่งคงต้องรอดูการประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยตลาดบ้านเรายังมีแรงกดดันในส่วนของปัจจัยทางการเมืองที่ยังไม่ชัดเจน ซึ่งในภาพรวมนักลงทุนต่างชาติก็ยังคงขาย อย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามตลาดยังมีแรงหนุนจากความคาดหวังที่ว่ากองทุน แอล ที เอฟ แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะช่วยจะเข้ามาช่วยหนุนตลาดได้ในช่วงที่ต่างชาติยังคงเทขาย ส่วนแนวโน้มการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้นั้น ตลาดคงจะเคลื่อนไหวในลักษณะซึมต่อโดยวอลุ่มเทรดน่าจะยังคงเบาบางเหมือนเมื่อวานนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะใกล้ช่วงเทศกาลแล้ว แล้วก็ในนักลงทุนต่างชาตินั้นบางส่วนก็คงหยุดลงทุน และบางส่วนก็ยังขายอยู่ โดยหลักทรัพย์เมื่อวานนี้ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด ห้า ลำดับแรกลำดับที่ หนึ่ง เป็นหุ้น True มูลค่าการซื้อขาย สามพันหกสิบแปด ล้านบาท ปิดที่ระดับ แปดบาท สามสิบห้า สตางค์ลดลง หกสิบ สตางค์ลำดับที่ สอง เป็นหุ้นบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลหรือว่าหุ้นแจ๊ส มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ปิดที่ระดับ เจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ลดลง สามสิบห้า สตางค์ ลำดับที่ สาม เป็นหุ้นธนาคารกสิกรไทยหรือว่า K-Bank มูลค่าการซื้อขาย หนึ่พันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้า ลำดับที่ สี่ เป็นหุ้นบริษัท Advance มูลค่าการซื้อขาย หนึ่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ปิดที่ระดับ สองร้อยสิบห้า บาท ลดลง หก บาท และลำดับสุดท้ายลำดับที่ ห้า เป็นหุ้นบริษัทปตท มูลค่าการซื้อขาย หนึ่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ปิดที่ระดับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ลดลง ห้า บาท สำหรับพอร์ตนักลงทุนสถาบันเมื่อวานนี้มีการซื้อสุทธิ หนึ่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนพอร์ตบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ มีการขายสุทธิ สิบ ล้านบาท แล้วก็พอร์ตนักลงทุนต่างประเทศยัง ขายสุทธิ สามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนพอร์ตนักลงทุนในประเทศมีการซื้อสุทธิ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ครับจากที่กล่าวไปก็เป็นการรายงานข่าวในส่วนของการสรุปภาวะการลงทุนทั้งในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เอฟ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า SET Index ประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีบรรณาธิการฝ่ายข่าวเศรษฐกิจและสังคมต่างประเทศและในประเทศสำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7NEWS สวัสดีครับ
เอเฟก ศูนย์กลางการซื้อขายสัญญาล่วงหน้า Commodities แห่งแรกของไทย ซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ข้าว ยาง มัน ใช้เป็นราคาอ้างอิงสำหรับผู้ประกอบการสินค้าเกษตร เป็นเครื่องมือในการลงทุน สะดวกมั่นใจ มาตรฐานสากล สอบถามโทร ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอฟ อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอเฟก ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย รู้ราคา รู้อนาคต ลดความเสี่ยง